E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะสำหรับข้อความที่ส่งมาขอบคุณมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นขอเพลงหรือขอบคุณนะคะที่เอาเปิดเพลงนู่นนี่นั่นให้นะคะรวมไปถึงขอบคุณที่คุยกันสารพัดสารพันนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ My Daisy นะคะต่อกันที่คนไม่พิเศษชอบตัวเองเวอร์ชันนี้หนึ่งในมาช้าเอาจริงๆถ้าเราได้ชอบตัวเองในเวอร์ชันไหนสักเวอร์ชันหนึ่งมันก็คงเป็นสิ่งที่ดีค่ะโดยเฉพาะเวอร์ชันในปัจจุบันและหรือถ้าเรามีเวอร์ชันอื่นที่เราเคยชอบมากกว่า เราสามารถกลับไปเป็นเวอร์ชันนั้นได้ก็ไม่ได้แปลกถ้าเวอร์ชันนั้นเป็นเวอร์ชันที่ดีมันก็ต้องดูว่าเวอร์ชันที่เราหมายถึงเป็นเวอร์ชันไหนกินอิ่มนอนหลับหายใจคล่องหรืออย่างไรหรือเป็นเวอร์ชันที่แบบเฮ้ยมีไฟในการทำงานเต็มที่อ่ะดูให้ดีๆกันละกันว่าคุณอยากได้ตัวเองเวอร์ชันไหนนะคะไม่มีใครทำอะไรให้เราได้นอกจากตัวเราเองค่ะสำหรับวันนี้นั่งกดนู่นกดนี่ดู ก็เห็นตัวเลขอันนึงมันก็คงจะสอดคล้องหรือเปล่าเพราะว่ามีอ่านข่าวไปเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นตอนนี้จำนวนคนที่เป็นโควิดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่จำนวนสูงขึ้นเพราะฉะนั้นคนไทยจำนวนหนึ่งที่ไปเที่ยวที่นั่นก็อาจจะต้องระวังตัวเพราะ สิ่งหนึ่งคือต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้พอเราห่างจากโควิดการแบบดูแลตัวเองเราก็ไม่ได้ใส่มาสนะ แล้วเรารู้สึกว่าการใส่มาสท่ามกลางคนที่เดินอยู่ตรงนั้นเราอาจจะดูผิดปกติเราก็เลือกที่จะไม่ใส่ถ้าเราไม่ได้ป่วยแต่จริงๆเราใส่ได้เพราะอ้อมก็เห็นคนญี่ปุ่นเขายังใส่บนรถที่แบบรถไฟรถอะไรอยู่เพราะว่าอยู่ในที่ที่คนหนาแน่นแล้วถ้าเกิดเราไปช่วงปีใหม่คุณผู้ฟัง ไม่ว่าประเทศไหนแหละมันมีการรวมตัวเจอคนอัดกันแน่นๆน่ะไวรัสมันไม่แยกนะคะมันไม่ได้แบบอ๋ออยู่เป็นคนเอเชียเราไม่กระโดดไปหาฉันจะกระโดดหาคนมันไม่ใช่มันไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ไปกับเนี่ยสารคัดหลั่งที่มันกระจายออกมาเพราะฉะนั้นนะคะในตัวของญี่ปุ่นที่เขาบอกอ่ะ จำนวนคนป่วยสะสมในรอบสัปดาห์นี้มันขึ้นเป็นหลักแสนแต่ว่าวันเนี่ยก็เออตกหมื่นกว่าหรือสองหมื่นแต่ในขณะที่คนไทยค่ะโควิดมันก็กลับมานะคะศูนย์ที่ข้อมูลของโควิดเนี่ยเขาก็บอกว่าผู้ติดเชื้อช่วงเจ็ดวันอยู่ประมาณเจ็ดร้อยสามสิบนะคะคุณผู้ฟังยังไม่นับไข้หวัดใหญ่ซึ่งในเบื้องต้นเท่าที่ทราบอาการมันจะมีความคล้ายกันเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองมากๆไม่อยากให้คุณหงอยในช่วงปลายปีหรือว่าแบบช่วงข้ามปีเดี๋ยวกลายเป็นนอนซมแล้วบางคนก็คิดมากเลย โอ้ยสิ้นปีเข้าปีใหม่อ่ะนอนป่วยอ่ะเริ่มต้นปีไม่ดีเลยอะไรเงี้ยไม่อยากให้คิดเยอะแข็งแรงได้ก็ดีกับคุณผู้ฟังไม่ป่วยคือดีที่สุดแต่ถ้าป่วยก็รักษาตามอาการเบื้องต้นก็อ่ะพยายามทานให้ได้นอนให้หลับจิบน้ำจิบอะไรไป มันจะได้ฟื้นตัวกันเร็วนะคะนั่นก็คือเรื่องของร่างกายส่วนอีกเรื่องนึงค่ะ ก็ต้องบอกว่าใครที่ชอบหมูเด้งนะคะตอนนี้เขาก็มาแรงจริงคุณผู้ฟังก็เป็นเซเลบอะ ถ้าคุณเข้าไปใน Google แล้วคุณ search คำว่าหมูเด้งจะเป็น M O O D E N G หรือหมูเด้งภาษาไทย คุณกดเข้าไปพี่อาลองกดเข้าไปสิมันจะมีรูปฮิปโปขึ้นมาแล้วพอเรากดอีตัวฮิปโปน้อยเนี่ย มันก็จะมีเนี่ยวิ่งกระดอกกระแดกผ่านหน้าจอคุณผู้ฟังได้ดูจะตายนะคะแล้วมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีนะเพราะอะไรในขณะที่หมีเนยก็ไปมีนิทรรศการอยู่ที่เมืองจีนเปิดแบบเป็น pop-up ขึ้นมาแล้วแบบโหเห็นคนต่อคิวเยอะเลยจะไปซื้อของน้องนะคะเนี่ยมันก็เป็นปีที่แปลกๆดีนะคะ สิ่งที่ทำให้คนสนใจและรู้จักประเทศเราคืออะไรหมูแดงเป็นฮิปโปแคระหมูแดงรวมไปถึงน้องมีเนยก็น่าดูค่ะนั่นก็คือเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบ่งเบาความเครียดกันไปได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้อะไรที่ทำให้คุณได้สิ่งที่ดีไปก็ลองมาฟังดูเก็บไว้พิจารณากันกับยิ้มกันได้หน้าบานได้บ้านในฝันสมใจกับสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินสำหรับกู้เพื่อซื้อบ้านใหม่หรือต้องการสิ่งปลูกสร้างหรือต่อเติมซ่อมแซมบ้านค่ะรับอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีแรก สองจุดหนึ่งเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรืออัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปี สามจุดสองศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีวงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสบาย สี่สิบ ปีและนะคะสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์รายละไม่เกิน ห้าพัน บาทสำหรับวงเงินกู้ สามล้านบาทขึ้นไปนะคะสมัครเลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า รู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม
เรื่องของการรักๆเลิกเลิกเคยคบกันแล้วก็เลิกกันเพราะไปคบกับคนที่เราเคยแอบไปคบจากนั้นเราก็รู้สึกลึกถึงคนที่เราเพิ่งเลิกคบไปก็เลยเลิกกับคนที่เราคบอยู่แล้วก็เลยกลับไปหาคนที่เราเคยคบ พูดให้งงเล่นอยากให้คุณผู้ฟังกลับไปย้อนฟังดูนะคะสำหรับวันพุธที่ผ่านมาค่ะติดตามพุทโธพุทโธได้ทุกวันพุธสามทุ่มถึงห้าทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
แม่คุณผู้ฟังถามกันมากันจังเลยงวดนี้พี่ยังไม่เห็นบอกหวยเลยเอาอะไรไปบอกคุณผู้ฟังฝันฝันทุกวันน่ะถ้าฝันทุกวันแล้วตีเป็นหวยทุกวันโอ้ซื้อกันทั้งแผงเอาจริงอย่าเลยบางทีไปพึ่งคนอื่นนะคะคุณผู้ฟังปล่อยให้อ้อมนอนหลับเพื่อทุกวันนี้ให้นอนหลับสบายกันดีกว่าขอให้คุณผู้ฟังนะคะคืนนี้นอนหลับสบายพักผ่อนให้เต็มที่ ถ้าหิวก็รีบทานตั้งแต่เย็นอย่าละล้าละลังเพราะเมื่อไหร่ที่คุณพยายาม อั้นความหิวคุณไว้เก็บกดมันไว้แล้วไปออกตอนกลางคืนมันจะซวยหลายทอดหนึ่งเราต้องกินดึกสองเราจะนอนยากสามเราจะนอนหลับไม่สบายเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้การแล้วมันจะต้องกินก็กินมันก็แต่ตอนนี้แหละค่ะจะได้หลับสบายนะคะขอให้คุณหลับสบายตื่นมาแล้วสดชื่นพรุ่งนี้เราเจอกันเหมือนเดิมขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังจะเจอเป็นสิ่งที่ดีนะคะเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ในค่ำคืนที่ไม่มีดาวบนฟ้า เป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉัน เลยอยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้ บอกว่ารักเธอมากมายแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้พูดไป เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขา เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป อยากให้รู้
ให้เราสื่อสารผ่านดวงตา ทุกครั้งที่มองกันให้เธอรับและรู้ไว้ว่าฉันไม่เคยหายไปดาวบนฟ้าที่เลือนลาง เพราะแสงของเมืองใหญ่แต่ว่ามันไม่เคยจะไปไหน
เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขา เพราะฉันคิดว่าเพลงรัก ที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ